หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนอ่ะวันนี้ม หนึ่งทับสี่นะคะ คุณครูจะพาพวกเรา เข้าสู่บทเรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ อันดับแรกเดี๋ยวขอเช็คชื่อก่อนนะคะ เมื่อวานมีเพื่อนลาป่วยหนึ่งคนรัชชานนท์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รัชชานนท์มามามาหรือเปล่าวันนี้
ลาป่วยมาครับ
ลาป่วยอีกแล้วเหรอวันนี้ โอเคมีใครอีกบ้างนอกจากรัชชานนท์ที่ลาป่วยคะลูก หรือมีแค่คนเดียวที่ลาป่วยวันนี้
แตงกวา
อ้าวถ้าอย่างนั้นครูเช็คชื่อเลยเนาะกรวิทย์ค่ะ
มาครับ
กันตพัฒน์ลูก กันติทัศน์
มาครับ
จิรกิจ จิรวัฒน์
มาครับ
ชาครับณัฐกิจ นายนัทธีรวัฒน์แทนคุณ ธนบดีธนวุฒิ ธัญนันท์ธีรธีรโชติ นรุพล บวรนันท์ปกรณ์เกียรติพัชระ
มาครับ
ธีรพัฒน์ ธีรพล ภัทรภูมิ รณกร วรพล สุภกร ศิรภพ อภัสนันท์อาทิตย์ไอรดา ไอยาดา อรรถพิญญา อภิชยา สุรภา รุจิตยา รัตนาวดี ธัญนันท์ดวงฤทัย จุฑามาศ กิติยานี กมลลักษณ์ โอเคค่ะก็จะมีเพื่อนลาป่วยหนึ่งคนเนาะแค่คนเดียว นะคะ อ่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาดูเนื้อหาเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ ทบทวนนิดนึงคำเชื่อมที่มีลักษณะขัดแย้งเชื่อมความขัดแย้งมีคำว่าอะไรบ้างลูกอ่ะดูที่หน้าจอบอกคุณครูซิมีคำว่าอะไรบ้าง
แต่ แต่ว่า แต่ว่า อย่างไรก็ดี ในทางตรงข้าม ในทางกลับกัน ถึงแม้ แต่
ดีมาก ตรงนี้นะคะจะเป็นลักษณะของคำเชื่อมที่เชื่อมความขัดแย้ง เหมือนกับการใช้คำสันอะไรเมื่อวานนี้ คำสันธานที่เชื่อมเนื้อหาที่มันขัดแย้งกันนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างไร เขาบอกว่าคำหรือกลุ่มคำเหล่านี้เนี่ยนะคะ มักจะมีใจความสำคัญอยู่ด้านหลัง สมมุตินักเรียนอ่านในบทความ แล้วนักเรียนไปเจอคำเหล่านี้ อย่างเช่นคำว่าแต่ แต่ว่า อย่างไรก็ดี ในทางตรงกันข้าม ด้านหลังข้อความพวกนี้มักจะเป็นใจความสำคัญให้เราดูด้วยเวลาเจอคำเหล่านี้นะคะ ทีนี้ วันนี้คุณครูจะให้พวกเราลองหาใจความสำคัญจากบทอ่านที่ไม่มีคำเชื่อมเลย อ่ะพัฒนาอย่ามือลอยนะ อ้าวให้เวลานักเรียนศึกษาบันไดขั้นสุดท้าย ให้เวลาอ่านสามนาที เริ่มค่ะ ไหนมีใครยังอ่านไม่เสร็จไหมลูก ทุกคนอ่านเสร็จแล้วอ้าวถ้าอย่างนั้นสามารถสุ่มถามได้ วันนี้วันที่หกเลขที่หกยืนขึ้นค่ะลูก อ่าเลขที่หกชาครัตชาครัตโจทย์ วันนี้ถามว่าการหาใจความสำคัญของทุกบทอ่าน ถ้าหากเราในบทอ่านนั้นไม่มีคำเชื่อม ไม่มีอะไรเลย เราจะรู้ได้ยังไงว่าใจความสำคัญคือตรงไหน มีวิธีการยังไงลูก
ให้เราเอาประโยคที่เราอ่านมาเรียบเรียงในสามชุด
เดี๋ยวให้เพื่อนพูดใส่ไมค์น้องเพื่อนพูดดีมากเลยอ่ะชาคัสตอบลูก
ตอบว่าไงครับลูกให้เพื่อนฟังด้วย
อ่านตามนี้เลยลูกที่เราพูดมาดีมากถูกแล้ว
ให้เราเรียบเรียง เรียงประโยคให้เราอ่านมาในภาษาตัวเอง
อ่าดีมากปรบมือให้เพื่อนเลยค่ะเยี่ยมมากถูกต้อง ให้เรานำใจความสำคัญในเนื้อเรื่องมาเรียงร้อยต่อกันเป็นภาษาของตัวเราเองนะคะ ทีนี้เนี่ยคุณครูจะลองให้พวกเราลองฝึกฝน วิธีการทำ เดี๋ยวจะให้หัวแถวแต่ละแถวเดี๋ยวอันนี้ให้อะไรนะใช่ไหมลูกณัฐกิจณัฐกิจใช่ไหมอ่าณัฐกิจ อายาดา นับเพื่อนในแถวลูกแล้วก็หัวหน้าห้องนับเพื่อนในแถวมีกี่คนหัวแถวออกมารับใบงาน
สิบใช่ เก้าเก้า เอาไม่เห็น
หยิบคนละหนึ่งใบนะคะ นักเรียนหยิบใบงานคนละหนึ่งแผ่นแล้วก็ส่งลงไปให้เพื่อนๆเลย นะคะได้รับใบงานแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย เขียนชื่อชั้นเลขที่ลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่ไม่มีปากกา ติดต่อขอยืมได้เลยหน้าห้อง ยังไม่ได้เหรอคะ ไม่มีอะไรลูก ไม่มีหน้านั้น นักเรียนลองสำรวจดูนะคะใบงานของเรา ถ้าใครมีแค่หน้าเดียว ให้เอามาเปลี่ยนนะลูกทุกคนจะต้องมีเป็นหน้าหลัง ใบงานจะมีลักษณะเป็นแบบหน้าหลัง อ่ะใครได้ใบงานแล้วให้พวกเราลองอ่านข้อที่หนึ่ง เราอ่านที่หน้าจอดีกว่าหน้ากระดาน หนึ่งสองสาม
พืชที่คนไทยนำรากมาใช้ย้อมผ้า เช่น ขมิ้น ข่า และยอป่า พืชที่คนไทยนำลำต้นมาใช้ย้อมผ้า เช่ น มะกรูด ส่วนพืชที่นำแก่นของเนื้อไม้มาใช้ย้อมผ้า คือ ขนุน ขี้เหล็ก และเข
พืชที่นำผลมาใช้ในการย้อมผ้า
คือ กระชาย หวาย มะเดื่อ มะโข เมล็ดจากผลก็สามารถนำมาย้อมผ้าได้ เช่น คำแสด นอกจากนี้ดอกของพืชยังสามารถนำมาใช้ย้อมผ้าได้อีกด้วย เช่น อัญชัน และดอกคำฝอย
ถูกต้อง อ้าวทีนี้ อันดับแรกเลย บอกครูดูสิว่าเรื่องนี้เขาพูดถึงการอะไรลูก การย้อมผ้า การย้อมผ้านั้นเป็นการย้อมผ้าของใคร ของคนไทย คนไทยทำอะไร ใช้ ห้า ดับเบิลยู วัน เอช คนไทยทำอะไร นำอะไรลูก นำพืชมา ย้อมผ้า หลังจากนั้น ใครทำอะไร มีคำสำคัญคือคำว่าพืช แล้วอะไรของพืชที่เขานำมาย้อมผ้า ดีมากเลย มีเพื่อนตอบได้อะ
ส่วนต่างๆของพืชครับ
ถูกต้อง ส่วนต่างๆของพืช เขาใช้อะไรบ้างลูก อันแรกเลยใช้อะไรลูก ใช้ราก ต่อมาเขาใช้อะไรอีก ลำต้น นอกจากลำต้นสามารถใช้ แก่นของเนื้อไม้มาย้อมผ้าได้ นำผลและเมล็ดมาย้อมได้ ดังนั้นถ้าให้เราสรุปใจความสำคัญจะได้ว่ายังไง ลองเดาดูซิ ไหนใครตอบได้ยกมือเลย หนูใช่ไหมเมื่อกี้ ใครใคร ใครตอบได้ ขอคนนึง ขอคนนึง ใครก็ได้ ไม่ผิดไม่ถูก
เลขที่ยี่สิบเอ็ด
อ้าวเลขที่ยี่สิบเอ็ดยืนขึ้น
โอ้โหไอ
อ้าวพัทรภูมินะให้พัทรภูมิตอบลูก ตอบว่าอะไรครับข้อนี้ เอาใจความสำคัญ
คนไทยใช้ส่วนต่างๆของพืชมาย้อมสีผ้าครับ
อ่าถูกต้องปรบมือให้เพื่อนเลยถูกต้องเลย ขอบคุณครับถูกต้องเลย คนไทยใช้ส่วนต่างๆของพืชในการย้อมสีของผ้าอ่ะนักเรียนเขียนคำตอบลงไปเลยลูก เขียนแตกต่างจากเพื่อนก็ได้นะ แต่ถ้าใจความสำคัญคล้ายคลึงกับเพื่อนก็คือถูกต้องเลย เพราะบางทีเราไม่ได้ใช้ข้อความเดียวกัน แต่สื่อความหมายเหมือนกัน คนไทยใช้ส่วนต่างๆของพืชในการย้อมผ้าในการย้อมสีผ้านะคะ สังเกตได้เลย ในใบในข้อความเนี่ยนะคะในใบงาน เขาจะมีการยกตัวอย่างครูเคยบอกแล้วถ้ามีการยกตัวอย่างเราเอามาไหมคะลูกไม่เราไม่เอามา หลังคำว่าเช่นหลังคำว่าคือเราจะไม่เอามา เราอ่านโดยในภาพรวมแล้วก็สรุปออกมา เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งบางคนก็กำลังเขียนอยู่นะคะ ต่อมาไปดูข้อที่สองค่ะลูกข้อที่สองเขาว่ายังไงอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม ในอดีตชาวนา
ข้าวเพื่อบริโภคเป็นหลัก
เหลือเก็บในยุ้งฉาง ก็จะนำไปแลกเปลี่ยนกับปัจจัยอื่นๆเช่น เสื้อผ้า
ยารักษาโรค
แต่ไม่นิยมขายข้าว
วัฒนธรรมจากต่างประเทศ
ที่เข้ามา
และยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ก็ทำให้ข้าวเปลี่ยนเป้าหมายเป็นการค้าขาย
มากขึ้น
ในปัจจุบันมีการทำนาได้หลายครั้งในรอบปี ทำให้ชาวนาใช้เทคโนโลยี
สมัยใหม่มากขึ้น
เช่น รถแทรกเตอร์ ปุ๋ยเคมี เพื่อให้ได้ผลผลิตเร็วที่สุด
และมากที่สุดอ้าวให้เวลาลองทำ ใช้ขั้นตอนการพิจารณา ห้า ดับเบิลยู วัน เอช ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร จากนั้นลองดูซิว่า เขาพูดถึงคำไหนบ่อยๆคำสำคัญคำ keyword คำไหนที่ปรากฏในข้อความบ่อยๆแสดงว่าอาจจะนำไปสู่ใจความสำคัญ ตรงไหนที่มีคำว่าเช่น ด้านหลังเราจะตัดออกใช่ไหมคะเพราะเป็นการอธิบายรายละเอียดจะไม่ใช่ใจความ สำคัญของเขา อ่ะลองทำดูลูก ไม่ต้องเกรงนะนักเรียนก็เรียนปกติได้เลยไม่ต้องเกรง เออก็หนูก็อ่านแล้วก็สามารถขีดเขียนได้หนูสามารถขีดเขียนในใบงานได้นะคะลูก สามารถขีดเขียนได้ ตรงไหนที่เป็นส่วนขยายหนูก็สามารถขีดออกไปได้อ๋อตรงนี้ไม่ใช่ใจความสำคัญนะใจความสำคัญที่แท้จริงคือตรงนี้แบบนี้นะคะ อ่านในภาพรวมแล้วสรุปสั้นๆดูสิว่าสุดท้ายแล้ว เนื้อหาเนี้ยเกี่ยวกับอะไร อ่า มาน่าจะ ทำกันได้พอสมควรแล้วเลขที่เก้ายืนขึ้นลูก เลขที่เก้าค่ะลูก อ่าเลขที่เก้าเรื่องนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรใครตัวละครในเรื่องมีใครลูก ชาวนาถูกต้องนั่งลง ชาวนา ต่อมาเลขที่สิบแปดลูก สิบแปดชาวนาทำอะไรครับลูกในเรื่องนี้
ชนะปลูกข้าวครับ
ปลูกข้าวถูกต้องเลยปลูกข้าว
ยี่สิบสี่ก็มายี่สิบสี่แล้วแหละ
ทีนี้ยี่สิบสี่ยืนขึ้น ห้า คำสำคัญที่เขาพูดบ่อยๆในเรื่องนี้คือคำว่าอะไร คำว่าปลูกข้าวใช่ไหมคำว่าข้าวอ่ะเขาใช้คำว่าข้าวบ่อย อ่ะมีคำว่าข้าวบ่อย ไหนตรงไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะตรงนี้มีคำว่าข้าว อ่ามีคำว่าข้าว นอกจากคำว่าข้าวมีคำไหนอีกลูกชาวนาเนาะ ชาวนา อ้าว คำสำคัญทีนี้สิบห้ายืนขึ้น อ่าสิบห้า นฤพลอ่ะ ตรงไหนที่เราตัดออกได้ หลังข้อความคำว่าอะไรลูก คำว่าเช่นถูกต้องตรงไหนบ้างที่เราตัดออกได้เช่นที่หนึ่งคือตรงไหน
เก็บเสื้อผ้ายารักษาโรค
ตรงไหนครับบรรทัดที่เท่าไหร่ลูกบรรทัดที่สองโอเค เช่นตรงนี้เนาะเราตัดออกได้ ตรงไหนอีกที่ตัดออกได้ บรรทัดที่ห้าท่านบอกบรรทัดที่ห้า ตรงนี้ โอเค ดีมากเลยขอบคุณครับลูกนั่งลง ทีนี้เราพอจะดูคร่าวๆแล้วว่าเกี่ยวกับชาวนาเกี่ยวกับข้าว ไหนลองบอกสิว่าเรื่องนี้สุดท้ายแล้วต้องการอะไร ขอเป็นเลขที่ผู้หญิงบ้าง เลขที่สามสิบเจ็ดยืนขึ้น ใครลูก อ๋อตรงนี้เลยขึ้นอยู่ฝั่งโน้น เรื่องนี้ใจความสำคัญคืออะไรลูก เขาต้องการพูดว่ายังไงในเรื่องนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนพูดใส่ไมค์เดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ยิน ไม่เป็นไรไม่มีผิดไม่มีถูกลองดู ผิดก็ไม่เป็นไรเราก็แก้ช่วยกันแก้ไขได้อ่ะ เอาเลยลูก ชาวนาเป็นยังไงในเรื่องนี้ เดี๋ยวรอดูนะเพื่อนจะตอบแล้วเออ ถ้าเพื่อนตอบไม่ถูกเดี๋ยวจะหาคนมาแก้ให้เอาเป็นผู้หญิงเหมือนกันแล้วกันผู้ชายตอบบ่อยแล้ว เอาไว้ยังไงลูกเลย
ชาวนาไม่นิยมไถข้าวแต่ในยุคสมัยใหม่เปลี่ยนเป้าหมายเป็นการค้า ทำให้ชาวนาใช้เทคโนโลยีมากขึ้นค่ะ
อ้าวเพื่อนบอกว่า ขอบคุณมากค่ะเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะ เพื่อนบอกว่า เพื่อนบอกว่า ฮัลโหล ฮัลโหลกลับมาแล้วอ้าวเพื่อนบอกว่าในอดีตชาวนาเป็นยังไง ปลูกข้าวเพื่ออะไรคะลูก เพื่อ เพื่อบริโภคแต่ในปัจจุบันชาวนาปลูกข้าวเพื่อ ค้าขายถูกต้องนี่แหละคือใจความสำคัญค่ะเอาเขียนลงไปเลย ถูกต้องเลย ในอดีตชาวนาปลูกข้าวเพื่อบริโภคแต่ในปัจจุบันปลูกข้าวเพื่อค้าขาย ที่เขาใช้คำว่าใช้เทคโนโลยีต่างๆ เช่นรถแทรกเตอร์ เช่นนู่นนี่นั่นเป็นแค่รายละเอียด แต่ใจความสำคัญคือเขาต้องการพูดว่าในอดีตน่ะปลูกข้าวเพื่อรับประทานนะเพื่อบริโภคนะแต่ปัจจุบันปลูกเพื่อค้าขายเป็นหลัก นะคะ ไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนครูหมดเลยนะลูกไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนที่ครูพูดออกไปหมดแต่ว่าถ้าใจความสำคัญคล้ายคลึงกันก็ได้ อ่ะ ต่อมาเราไปข้อที่สามไหนใครยังไม่เสร็จมีไหม ไม่มีอ่ะทุกคน เสร็จแล้วเนาะไปข้อที่สามค่ะลูก อ้าวข้อที่สามว่ายังไงหนึ่งสองสาม ฟอร์มาลีนหรือสารละลายฟอร์มาลดีไฮด์
ชาวสวนชาวไร่นิยมใช้ฆ่ เชื้อจุลินทรีย์ และเชื้อราในดิน ใช้ทำปุ๋ยและป้องกันการเน่าเสียของพืชผักผลไม้
แต่ส่วนใหญ่ รู้จักในฐานะเป็นส่วนผสมของน้ำยาทำความสะอาด น้ำยาล้างจาน น้ำยาปรับผ้านุ่ม ในพลาสติกและโฟม ในโรงงานทอผ้าจะใช้เพื่อให้ผ้าทอไม่ยับ และในโรงพยาบาล จะใช้เพื่อฆ่าเชื้อ ดับกลิ่น และทำให้ศพไม่เน่า เรื่องนี้ เขาพูดถึงใครเป็นตัวละครหลัก ฟอร์มาลินถูกต้องค่ะ ฟอร์มาลินอีกชื่อหนึ่งคือสารละลายฟอร์มาลดีไฮด์เอามาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างไหม
ได้
ได้หลายอย่าง เขาพูดถึงอะไรบ้างหนึ่งเอามาทำอะไรได้
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์สองเอามาทำอะไรอีกลูก ใช้ทำปุ๋ยเก่งมากสาม ป้องกันการเน่าเสียของอะไรพืชผักผลไม้ แต่มันควรใช้ไหมลูกไม่ไม่ควรใช้นะอันตรายต่อมานอกจากนี้เอามาทำอะไรในน้ำยา น้ำยาพวก ทำความสะอาดได้อีก เป็นส่วนผสม แสดงว่าเรื่องนี้พูดถึงอะไรของฟอร์มาลิน ถูกต้องค่ะลูกคำตอบคืออะไร ฟอร์มาลินสามารถนำมาใช้ ประโยชน์ได้ หลายอย่างหลายประการถูกต้อง ตอบได้หลายแบบเลยบางคนจะตอบว่าประโยชน์ของฟอร์มาลินก็ได้ บางคนจะตอบว่าฟอร์มาลินหรือสารละลายฟอร์มาลดีไฮด์มีประโยชน์หลายประการ ถูกต้องเลยนักเรียนเนี่ย บอกว่ามีประโยชน์หลายอย่าง แต่เวลาเราเขียน เราใช้ภาษาเขียนเราก็จะบอกว่ามีประโยชน์หลายประการ นะคะ เห็นไหมปกติเราจะรู้จัก ฟอร์มาลินแค่อะไรลูก เรารู้แค่ว่า ฉีดศพ ใช่ไหมคะปกติเรารู้แค่ว่า เมื่อแบบมีคนเสียชีวิตเพื่อไม่ให้ศพเน่าก็ใช้ฟอร์มาลินแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าฟอร์มาลินเนี่ยเอามาทำปุ๋ยได้ด้วยนะน้ำยาทำความสะอาดก็ใช้นะฟอร์มาลิน หรือในโรงพยาบาลก็ใช้ในการฆ่าเชื้อดับกลิ่นด้วยเออไม่ได้มีแค่เอาไว้ใช้ฉีดศพอย่างเดียว นะคะ ในอะไรลูก ในเนื้อหมูเออ ผู้ เขาเรียกอะไรผู้ผลิตพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ซื่อสัตย์ก็จะเอาฟอร์มาลินนี่แหละไปฉีดในผักเอาไปแช่ผักแช่หมูนะคะ อ้าวทีนี้เดี๋ยวการบ้านคุณครูจะให้พวกเราพลิกกระดาษลูกดูด้านหลัง ให้พวกเราลองกลับไปทำทั้งหมดห้าข้อนี้แล้วเดี๋ยวครูเฉลยคาบต่อไปนะคะลูก อ้าวหัวหน้าห้องบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ ค่ะลูก
เฮ้ย